เรียกว่าเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่แฟนคลับเฝ้ารอสำหรับภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสอง ที่นำแสดงด้วยโป๊ปธนวัฒน์และก็เบลล่ารานีนะคะ ล่าสุดทางผู้จัดได้ประกาศผ่านอินสตาแกรมพร้อมทั้งระบุข้อความว่าถึงอเจ้าผู้เฝ้ารอด้วยเหตุที่เกิดไข้โควิดระบาดเข้ามาทางประเทศสยาม จนพลเมืองจับไข้กันเรือนหมื่นเรือนแสน นับถึงผู้กำกับภาพยนตร์นักแสดงและทีมงานอีกหลายท่าน ที่จับไข้โควิดจนต้องกักตัวอยู่ที่เรือน ส่งผลให้งานในส่วน post production ของภาพยนตร์ล่าช้าไม่เป็นไปตามกำหนด เพื่อความสมบูรณ์แบบของภาพยนตร์ และการรับชมที่ได้อรรถรสสูงสุดของผู้ชม ชาวสยาม จี ดี เอส และบอคาสไทยเทเลวิชันจำต้องเปลี่ยนแปลงกำหนดฉายภาพยนตร์ จากวันที่ สี่ พฤษภาคมออกไป และจะประกาศกำหนดฉายใหม่ให้ทราบโดยเร็ววัน จึงเรียนมาเพื่อแจ้งให้อเจ้าทราบและขออภัยที่ไม่อาจมาเจออเจ้า ได้เร็วอย่างใจต้องการจากทีมผู้สร้างภาพยนตร์ และนี่นะคะก็คือคำชี้แจงจากทีมผู้สร้างภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองนะคะ ที่ออกมาชี้แจงว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรทำไมภาพยนตร์ถึงไม่สามารถฉายตามกำหนดก็คือวันที่ สี่ พฤษภาคมได้นะคะ